นะครับอ่าอยู่ที่ขวามือไม่ใช่ทะเลนะอ่าเป็นทะเลสาบไท่หูนะครับ ที่เนื้อที่นะกว้างใหญ่มากนะครับอ่าถ้าเรามาครั้งแรกอาจจะคิดว่าเขาเป็นทะเลอ่าเพราะว่าเขาใหญ่มากนะครับอ่าที่ตอนขามาอ่าอาทอเราให้ฟังว่าตอนนี้เราอยู่อุโมงค์ข้างบนเป็นอ่าเป็นแม่อ่าเป็นทะเลสาบใช่ไหมก็เป็นทะเลสาบนี้นะครับไท่หูอ่าเมื่อกี้แล้วก็อยู่ข้างล่างแล้วนะครับ อยู่ใต้น้ำแต่ตอนนี้นะเราจะอยู่อ่าอยู่ข้างบนนะครับอ่าแล้วก็ข้างๆสองฝั่งนะอ่าเราจะได้ชมวิวนะครับ นี่เอ่อทะเลสาบไท่หูเขาจะเป็นอ่าน้ำจืดนะครับอ่าน้ำจืดอ่าแล้วก็เนื้อที่นะใหญ่มากนะครับอ่าเท่าเท่าอ่ามหานครเมืองเซี่ยงไฮ้อ่าแล้วก็มหานครเมือง Suzhou กับเมืองอูซีสามเมืองนี้นะรวมกันอ่าใหญ่เท่าทะเลสาบไท่หูนี้นะครับอ่าก็ใหญ่มากนะครับ เอ่อสมัยก่อนนะอ่าสมัยก่อนนะครับอ่าสมัยอ่าสมัยเหมานะครับ ก่อนสมัยเหมาเจ๋อตงนะครับ ส่วนมากนะที่นี่เขาจะเป็นอ่านะครับอ่าส่วนมากจะทำอาชีพเป็นแบบนี้นะครับอ่าเพราะว่าที่นี่นะเราคิดว่าอยู่ที่นี่อ่ามีอะไรบ้างมีภูเขาใช่ไหมหรือมีทะเลสาบหรือว่ามีแม่น้ำอ่าใช่ไหมเราอาจจะได้อยู่ง่ายนะครับอาจจะเป็นแบบนี้ก็เลยนะอ่าส่วนมากนะอ่าอยู่ที่แถวแถวเมืองวูซีนะครับหายบ้างนะครับอ่าอาจจะได้เจออ่าคนที่ถูกใจนะครับอ่าอ่าพอพ่อแม่นะถือป้ายแล้วก็เดินเที่ยวกันในอ่าในแถวแถวในเมืองแถวแถวอ่าสวนสาธารณะนะครับอ่าพอเจออ่าพ่อแม่ที่ถูกใจโอ้ยอันนี้ข้อนี้นะชอบอ่าสำหรับอ่าไม่ใช่เหมาะสมกันกับลูกของตัวเอง
สักกี่มีแต่แล้วก็ยาที่ไม่ให้ ไว้ในตรงนี้ เดือนนะแต่ผลไม้ก็มีผลไม้
มีผลไม้ เอ่ออาหารซูชิใช่ไหม มี
ผลไม้
ผลไม้แล้วก็ปลา ปลาแซลมอนเป็นแบบเดียว
แล้วเราก็ไปล่องเรือตอนเย็นใช่ไหม
ไม่ใช่ เอ่อตอนคือ ตอนเช้าเราจะ จะ จะไป
เดินผ่านใช่ไหมแต่ยังไม่ได้เดินผ่าน
ไม่ได้ไม่ได้ คือว่าจะ
มันคนละเส้นกับที่เราจะไปใช่ไหม
อืม
คนละจุดกันเหรอหรือว่าไงมันมีเวลาไหมล่ะหรือไม่มีเวลาหรือว่าคนละโซนคนละจุดกัน
ใช่ที่ ข้างบนนะมีสะพานลอย
เป็น เอ ไอ หรือว่าเป็น นะ เอ ไอ นะ
ใช่ สวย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 
ในเมืองจีนนี่แหละก็ถามเรา กับ
เขาบอกว่าเขาหาเจอแล้วแต่ว่าจะ
จะแปลที่ไหนใช่ไหม ก็ของฉันนั่นแหละ
แต่ว่าเขาว่าไม่ใช่ ที่นั่งไม่ใช่สิบสองปี
สี่
สี่เหรอ
สี่สี่สิบสอง
ใช่สี่สิบสอง
จะไปดูในนี้เลยใช่ไหม
ใช่
บรรยากาศ ระหว่าง การเดินทางเข้าไปสู่เมือง Suzhou เนาะของ สป.จีน ซึ่งเราสิเห็นว่า ถนนหนทางแล้วก็โครงสร้าง ประเทศของเพิ่นเนาะ มีความ เจริญหลายเนาะ แล้วก็ ถนนหนทางก็สะดวกสบายดี รถติดยาวเลย
ใกล้จะถึงแล้วใช่ไหม อ่า สี่สิบสองนาที คนโตเขาขึ้นสี่โมง จะจะไม่สั่งตอนเย็นก็จะสั่งกลางวัน อ่า เอาไว้
เนาะโดยตึกอาคารเด้ผู้ใดเด้อเบิ่งเด้อส่วนหลายคนจีนเขาเจ้าก็สิอยู่กับเป็นอพาร์ตเมนต์เป็นคอนโดแบบซี้เลยอ่าสังเกตเบิ่งเนาะสลิปขาดก้นปิวแว่ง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 อยู่หั่นเด้อแม่เบิ่งเด้อพุ่นเสือทรงเสือซ้อนอันนี้ยังธรรมดาอยู่เมืองจีน ถ้าว่าคณะของเฮาไปฮ่องกงกับมาเก๊า เนาะสิแห่งเห็นหลายกว่านี้ฮ่องกงมาเก๊ามื้อนั้นขออนุญาตเนาะพาคุณหญิงคุณนายไปฮ่องกงกำลังย่างกันออกมาจากกินติ่มซำเนาะสลิปปิวแว่งแว่งลงมาโอ้ย Happy Birthday เออสวยสดงดงามเออเนาะอ่ะ แมน เพราะว่าส่วนหลายก็เจ้าจะอยู่เป็นคอนโดอพาร์ตเมนต์สิเดเนาะตามใจเมืองตัวเมืองต่างๆเนาะสำหรับอยู่ที่ อ่าประเทศจีน เนาะแต่คอนโดหนึ่งก็สี่ห้าครอบครัวพุ่นแหละเออประมาณสามสี่ร้อยครอบครัวพุ่นแหละห้าร้อยครอบครัวแล้วแต่ เนาะก็ว่ากันไป อืมอ่ะจักหน่อยจักหน่อยเด้อ อ่าหน้าเนาะอ๋อเพิ่นก็ว่า